นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 
รหัสอยู่ไหน
มันอยู่ข้างในนี่ไง
อันนี้เป็นฟิล์มหดนะครับเพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยเห็น
เอ้า เริ่มแล้วเหรอ
เริ่ม
ไม่บอกที่ถามเริ่มไหม
นะฮะฟิล์มหดก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้แหละเหมือนกับนี้แล้วก็เอาไปใส่ที่ขวดนะครับเอาไดร์เป่าก็จะหดเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ มีรหัสไหมรหัสมีรหัสกรอกเลย
มีมีมี
อ่าพอเดี๋ยวเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันต้องฉีก
เอ๊ะเดี๋ยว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  อ๋อ อาร์ โอ วี
ไงนี่พรุ่งนี้เขาจะเดินทางไง อ่ามา
ใส่บ่ได้
อ่าอันนี้เราจะลองทำฟิล์มหดนะฮะใส่ได้ไหม
ใส่ได้ไหม ไม่ได้
เอาไม่ได้ขอขวดเล็กเดี๋ยวแป๊บนึงเวลาเราดูนะครับฉลากพวกเวลาเราซื้อแบบนี้นะฮะเราจะเห็นว่ามีรูปพวกอะไรนะการ์ตูนอ่าจริงๆเนี่ยเขาพิมพ์จากด้านในนะครับถ้าเพื่อนๆเอาของแข็งมาขูดเนี่ย
ใช่ ขอทอง
อ่าฮะระวังมีดระวังมีดป้าขูดไหมหรือว่าจะลองดูอ่ะ อ่าอ่าไอ้นั่นกรีดลูก ขูดด้านข้างอ่าอ่า
ทำไงอ่ะ ทำไม่เป็น
อ่าจับจับจับนิ่งๆไว้ เห็นไหมฮะถ้าเราขูดด้านในนะครับ ปุ๊บตัวตุ๊กตาเนี่ย มันจะหายได้อ่ะ
นี่
ลองเอาขึ้นมาดู เห็นไหมฮะ
หน้าหน้าหัวหน้าหาย
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะว่าอ่าตุ๊กตามันจะหายไปเพราะว่าเขาพิมพ์จากด้านในแหมเป็นความรู้ใหม่ไม่เคยรู้ใช่ไหมว่าพิมพ์จากด้านใน แต่คราวนี้เราจะลองดูว่าเวลากระบวนการเขาผลิตเนี่ยเขาก็จะมีขวดเพชรขวดพลาสติกอย่างเงี้ยออกมาเสร็จปุ๊บอย่างนี้สวยหรือยัง
ยางต้อง
ยังไม่สวยอ่ะลองใส่อ่ะใส่ฟิล์มอะไรก็ได้พอดีอ่าป๊าป๊าไปโรงงานมาตอนนี้ก็จะมีฟิล์มแบบที่ก่อนที่จะยังอ่าไม่ได้เข้ามาในขวดใช่ไหมเราจะมาลองดูนะครับถ้าเข้าเสร็จแล้วเราก็จะเห็นเหมือนทั่วไปที่เป็นแบบนี้นะวันนี้เดี๋ยวชิต้าจะลองทำให้ดูอ่ะมา
อ่า ใช่ อืม ทำเหมือนที่ได้ทำเป็นอะทำให้ดู
เอ้าลองสวมไปแค่สวมไปเฉยๆอ่ะปึ๊บอ่าโอเคพอได้แล้วใช่ไหมอ่าอย่างนี้แต่จริงๆอันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอะไรก็ได้เนาะเหมือนกันอ่ะคราวนี้ลองเป่าด้วยความร้อนสูงสุด
มันจะได้จริงเหรอ จริงเหรอ
เออ เขาจริงๆเขาจะ
มันเสียบปลั๊กดีเปล่า
เอายังไม่ได้เปิดไฟ
ยังไม่ได้เปิดปลั๊กเลยนะ มันจะได้เหรอเฮ้ย อุ้ยร้อน
ร้อนสุดเลย
ไม่จะร้อนสุดเหรอ
มันจะเริ่มหดมันจะเริ่มหด
จริงเหรอ
อ่า อ่าเป่าเป่าไปทั่วๆ
อุ้ย เฮ้ย
เห็นไหมมันจะเริ่มหดไปตามรูปทรงมันจะงอเข้าไปได้ถึง
เฮ้ย
สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้อันอื่นอย่าพึ่ง บี เอ็น เค อย่าพึ่งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเป่าเจนนี่กับออนด้วย
เอาไม่เอา
อ่าก็เก็บเจนนี่กับออนไว้ได้อ่าเป่าให้เสร็จก่อนเอาให้สวยก่อน อ่าแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูว่าเป็นฟิล์มหดเป็นยังไง อ่าเห็นไหม พอโดนความร้อนไอร้อนเข้าไปมันก็จะหดได้
ข้างหลังจะเละแล้วอะ
อ่าทำให้สวยทำให้สวยเห็นไหม อ่าเป่าเป่าให้เนียนๆเอาความร้อนกระจายกระจายเออไป ข้างล่างด้วยข้างล่างเอาให้เนียนฟิล์มมันจะหดรัดรูปเข้าไป
เฮ้ย
อ่า
เจ๋งอ่ะแม้มันจะเละหน่อย
อ่าไม่ไม่เละหน่อยเพราะเมื่อกี้เราอาจจะยังมาจับไม่ค่อยดี แต่ว่าก็จะเห็นเลยว่าวิธีทำฟิล์มหดเป็นอย่างนี้ อ่าฮะฟิล์มหดส่วนใหญ่คนทั่วไปจะไม่ค่อยเห็นเพราะจะเป็นโรงงาน อ่าโรงงานอย่างเช่นโรงงานที่ป้าเคยพาไปดูโออิชิใส่ขวดพวกนั้นเขาจะมีกระบวนการเป่าฟิล์มเข้ากับขวดแล้วก็ใส่น้ำเนาะบางคนก็จะใส่น้ำก่อนแล้วมาเป่าฟิล์มหรือบางคนก็ทำขวดเสร็จก่อนแล้วค่อยมาใส่น้ำก็ได้แล้วแต่
อืม อ่ะ
อ่า โอเคอ่ะอย่างนี้มันหดเข้าไปหรือยัง
ขุดแล้ว
อ่าจะทำอีกขวดไหมหรือว่าพอแล้ว
พอแล้ว
ฮะ เลยพูดที่เหลือชิซูโอกะอะไรเนี่ย
เก็บไว้อ่ะมันเจ๋งอ่ะ
อ่าอ่างั้นเก็บไว้งั้นวันนี้ก็แค่นี้อ่ะจบคลิป
จบเร็วเกิน จะไม่อธิบายอะไรต่อจริงๆ
อ่ะอธิบายอธิบายอ่ะทำแล้วเป็นยังไงอธิบายให้ฟัง
มันก็จะแบบว่าคือตั้งแต่แรกเนี่ยที่มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะเป็นฟิล์มปกติธรรมดาเลยแต่อันเนี้ยพอเรามาเอาความร้อนเนี่ย
อ่า ผ่านกระบวนการความร้อนอ่า
ใช่ ฟิล์มเนี่ยมันก็จะแฟบลงแล้วมันก็จะเข้าตามรูปร่างขวดเลย
อ่ะเขาจะหดหด อ่า หดแล้วก็เข้ากับตามสัดส่วนของของขวด
ใช่ว่าคนมันแบบเบี้ยวอะไรตรงไหนมันก็จะเข้าไปตามนั้นเลยเป๊ะเลย อ่ะ
อืม
แล้วก็เวลาเรา
เอาออกไม่ได้แล้วเนาะ
ใช่
อ่าเอาออกไม่ได้แล้วติดแล้ว
เนี่ยเราไม่ชิต้ายังไม่รู้ว่ามันจะเอาออกยังไง
อ่า
เพราะถ้าสมมติว่าเอาออกได้อะอย่างนี้มันก็ต้องสามารถแกะนั่นได้
อ๋อเวลาเอาออกไม่ได้แล้วพอโดนความร้อนติดเลยปุ๊บก็ต้องกรีด เอาคัตเตอร์ตัดออกแล้วอ่าอันนี้ก็กลายเป็นเครื่องดื่มน้ำแอปเปิลไปเลย
จริงๆไม่ใช่น้ำอันนี้มันเป็น
ใช่ไหม อ่าจริงๆมันคือน้ำเปล่าอ่า
ไม่จริงๆมันคือครีมอาบน้ำ
เอาครีมอาบน้ำ shower cream ใช่ใช่ อ่าโอเคเรียบร้อยนะ
อืม
อ่า
แค่นั้นแหละ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
อ่ะ
เรามาทำต่ออยากทำขวดอะ
อ่าอันนี้จะให้ลองทำอีกขวดหนึ่งนะครับเมื่อกี้จบคลิปแล้วแต่ขออีกนิดนึงแถมแถมอ่ะคราวนี้เราจะทำน้ำเปล่าเป็นชาชิซึโอกะ
เป็นของ เออ
นะครับอ่าอ่าจัดให้เรียบร้อยก่อนเอาตำแหน่งให้สวยก่อน
ใช่
อ่าสวยหรือยัง
เดี๋ยวเอาเอาเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ่าก็คือมันเป็นฟิล์มอย่างเงี้ยนะฮะเราสวมเข้าไปเฉยๆนะครับสวมเข้าไปปึ๊บ
ใช่
อ่า
อยากให้ทุกคนเห็นแบบตอนนั้นมากเลยอะ
ตอนมันหดใช่ไหมอ่าเดี๋ยวป้าจะถ่ายใกล้ๆอ่ะมา
เออ
อ่าตอนนี้เราจะเห็นตรงนี้นะฮะมันจะแหลมๆอยู่อ่ะ ลองจับดีๆอ่ะ มันจะหดอ่า
เนี่ยทุกคน
โอ้โอ้โอ้ระวังระวังระวังมันหดรุนแรง มันหดรุนแรง มันหดรุนแรง อ่าโอเคจริงๆความร้อนเขาจะสม่ำเสมอกว่านี้นะฮะแต่ว่าเราใช้ไดร์เป่าผมก็จะเห็นว่ามันหดเข้าไปนะ จริงๆถ้าเราไปดูขวดชาชิซุโอกะเมื่อกี้เราไปดูที่เซเว่นเป็นไงมันก็สวยใช่ไหมเพราะว่าความร้อนอาจจะสม่ำเสมอแต่อันนี้เราเราก็ต้องกระจายกระจายความร้อนให้มันเท่าๆกันมันจะได้สวยๆสม่ำเสมอ อ่าแล้วก็ไล่ไปให้มันหดเข้ากับรูปอ่าให้สวยๆมันจะงอเข้าไปได้ด้วยนะครับอ่าอันนี้ยังไม่ได้ปรับ อ่าอ่าไม่เป็นไรหดเลยหดเลยหดเลยหดละ ไล่ไปตาม ขวด อ่าหมุนไปรอบๆหมุนไปรอบๆอ่า โอเคแล้ว และน้ำดื่มสตรีวรนาถก็กลายเป็นชาซิซูโอกะ
เฮ้ยแต่มันไม่ร้อนเลยนะ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
จริง
เนี่ยฮะชิซูโอกะ
แปลกมาก
อ่า
แปลกมากอะจริงๆจริงๆถ้าแบบว่าเราเป่าอย่างเงี้ยมันน่าจะร้อนไงไอตรงตรงฟิล์ม
ฟิล์มมันร้อนนิดนึงฟิล์มมันโดนความร้อนหน่อยมันก็หด
แต่อันนี้มันมันไม่
ใช่ ฟิล์มพวกนี้ส่วนใหญ่เด็กๆจะไม่ค่อยได้เห็นเพราะมันเป็นฟิล์มอุตสาหกรรมเนาะ Cheetah เคยเห็นไหมเป็นแผ่นๆแบบนี้ เคยเห็นแต่ที่มันมาในขวดแล้วใช่ไหม
ใช่เคยเห็นแต่ที่เวลาเกะแล้วมันก็จะเป็นอันนั้นอย่างนี้
อ่า อ่าก็เห็นมามาพร้อมขวดแล้วแหละไม่เคยเห็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
หรือแม้แต่เห็นแล้วก็ไม่รู้ว่ามันสามารถขูดสีออกได้ด้วย
อ่างั้นเราเป่าออนเลยไหม บี เอ็น เค
แมว
ไม่เอานะนะครับเรามีออนแล้วก็มี เจนนิส
ใช
เป่าเจนนิสเล่ยไหมให้หด
ไม่เอาเก็บไว้
อ่าโอเคงั้นก็วันนี้จบคลิปอีกทีนึง
โอเค บ๊ายบายค่ะ สดมาก
เดี๋ยวต้องบอกอาเตี๋ยสิว่า
สดมาก
บอกแล้ว
แบบถ้าเราได้กินทะเลเลย
ตอนเขาโทรมา
นี่เป็นครั้งแรกที่ Cheetah ได้กินหอยเชลล์
เขาจะเข้ามา
นะเป็นหอยเชลล์นึ่งรสชาติต่างกับหอยแครงหรือหอยแมงภู่หอยอะไรอย่างอื่นยังไงไหม มันเป็นยังไง
แป๊บนึงขอเคี้ยวก่อน
อ่า
อยากกินขนมจีนเหมือนกันกับ
จะคัดก่อนไหมเอาเลยนะ
ขอก่อน
แล้วมันพังไง
จิ้มจิ้มไม่ถึงอ่ะ
ไม่ไม่ก็ไว้ตรงนี้เลยไงข้ามมานี่เลยไง
เออเออมามาวางตรงนี้เออเอออย่างนี้
เออพยายามเอาถาดไว้สิ
ชีต้า
เป็นยังไง
ก็
อธิบายความเป็นหอยเชลล์
หอยเชลล์ มันจะต่างกับพวกหอยแครงกับหอยแมลงภู่ตรงที่ว่า มันจะนิ่มๆเนื้อมันจะนิ่มๆมากกว่าเห็นไหม
เนื้อ
แต่ทำไม
อ่า
มันจะแบบ
หอยแครงสด
มันจะเละมากกว่าแล้วก็
เนี่ยหอยแครงดอง
มีกลิ่นแบบ เนยๆนิด
อ๋ออันเนยนี่เขาเอามาใส่นึกออกไหมเพราะว่าหอยนิ่มแล้วก็ปรุงรสอ่า
ๆใช่ อืม
โอเค
ตอนแรกเวลาเราจิ้มเนี่ยมันจะได้เป็น
ร้อยบาทกี่ตัวเผื่อเพื่อนๆอยากกิน
สิบห้าค่ะอันนี้สิบห้าบาท
อ่าลองต่อรองร้านอื่นจะสิบสองใช่ไหมอ่า
สิบห้าตัว อืมใช่ส่วนใหญ่จะสิบสองอันนี้มันอันนี้เป็นร้านที่ขายถูกที่สุดแหละ
อ่าสิบห้าบาทเอ้ยสิบห้าตัวนะหนึ่งร้อยบาทลองต่อรองกันดูอาจจะได้เยอะกว่าเราก็ได้เนาะ
อืม
อ่าวันนี้เราก็มีส้มตำโอ้จานใหญ่นะปลาหมึกแล้วก็ปลากระพง
ปลาหมึกสดมาก
อ่าวันนี้เราจะมา ถูแต่ว่าน้ำขึ้นใช่ไหมมาจับหอยหลอดแต่ว่าคงไม่ได้จับนะเดี๋ยวไปดูหิ่งห้อยต่อนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอัมพวาทำไม Cheetah ถึงเลือกกินร้านนี้
ก็ ไม่รู้สิเดินผ่านมาแล้วก็แบบ Cheetah คือชีได้ลองดูมาหลายร้านอะไรอย่างเงี้ยชีต้าชอบ
ชื่อร้านอะไรเรน
เตี๋ยวตกกะลา
อ่าเตี๋ยวตกกะลา แล้วเขาเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวมาในไหน
ในกะลา
อ่าเท่ไหมเท่ดีนะ
แล้วคือชีต้าดูหลายร้านอ่ะคือชีต้าชอบกินแบบน้ำตกอย่างเงี้ยแล้วหลายร้านมันเป็นน้ำใสชีต้าก็เลยแบบ
อืม
มาดูร้านนี้แล้วก็ชอบ
อ่าฮะ
แค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรเลย
ร้านนี้แต่งสวยนะร้านนี้แต่งสวยเอ้ยอะไรเนี่ย
มาเลย ของคุณ
อ๋อนึกว่ามาหมดโอเค
ของคุณแม่
อ่าไม่เป็นไร โอ้อร่อยไหมครับห้าบาท โอ้สองมือเดี๋ยวล้างมือก่อนเลยอ่ะกินให้หมดก่อนกินให้หมดก่อนกินให้หมดก่อนเดี๋ยวหก มันจะหลุดอยู่แล้ว
อืม
สิบคะแนนให้ บ้าน่ะ บ้าน่ะ
คนเต็ม
จะไปดูอะไร
หิ่งห้อย
เคยเห็นไหมหิ่งห้อย แล้วได้พวงกุญแจหิ่งห้อยไปแล้วคิดว่าตัวจะเหมือนกันไหม อันแน่พกมาด้วย
ไม่ ไม่เหมือนคิดว่าไม่เหมือน
อืม โอ้ฝั่งนี้ก็สวยนะลาน
เมื่อกี้เราก็เดินมาเรื่อยๆ
ไม่ไม่เราเดินไม่ถึงนี่
แต่จริงๆเดินถึงได้ใช่ไหม
ได้ได้ เดี๋ยวมันจะมีของรีสอร์ทของคุณชูชัยอะไรก็จะอยู่ สวยๆ มุมมุมตรงนี้สวยนะ อาชิตาบ๊ายบายข้างบนหน่อย
โอ้บีนั่งกับ อันนี้จะเป็นโรงแรมที่คน
โอ้สวยสวย สวยนะร้านก็สวยนะ
เขาหาว่ามาทำให้มันไม่ใช่เป็นดั้งเดิม
อ๋อ มันไม่ค่อยชอบอยู่ใกล้คนเหรอฮะ
มันมีมีอะไรยาวๆไหม อยากหย่อนน้ำ ไม่ ก็หนูจะดึงขึ้นมา เชือกใช่ไหม อันนี้ได้ไหม
ไม่รู้
ป้า ป้าจำคนผู้หญิงที่มันเป็นกระโปรงได้ไหมคนนั้นน่ะเขาอยู่ตรงนี้
มีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะมีสระว่ายน้ำด้วย
อาทิตย์เปียกแล้ว
คิดว่าจะได้เห็น
เปียกแล้ว
จะได้เห็นไหมคิดว่าจะเห็น
เห็นแหละ เพราะว่า มันเขาบอกว่าช่วงนี้หิ่งห้อยเยอะ
แล้วถ้าไม่เห็นจะทำไง
ก็กลับ ให้ทำไง ทำไงให้รอบ
แล้วเราจะกลับบ้านยังไง
ถ่ายเห็นยากอะ
เฮ้ยจะส่องไฟทำไม เออ มีไหมใกล้ๆเราเลย Cheetah ข้างหน้า Cheetah นี่
ยังไม่เห็นตัวมันเลยนะ เห็นแต่สีอ่ะ
โอ้ยตรงนี้เยอะมากเลยอ่ะ
อืม
โอ้เยอะเยอะ
โอ้เต็มเลย
นี่ไงร้านก๋วยเตี๋ยว รู้สึกยังไงบ้าง ได้เห็นหิ่งห้อย
ก็สนุกแล้วก็
อธิบายหิ่งห้อยแล้วเล่าประสบการณ์
หิ่งห้อยเหรอไม่ไม่ให้อธิบายอะไรอ่ะมันก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่มันแบบตัวเล็กเล็ก
อ่าตัวเล็กแล้วยังไง
มากแล้วก็ผอมมากด้วย
เล็กแล้วผอม
เสร็จแล้วก็มันก็จะมีแสงออกมาคล้ายๆตัวนี้แต่ตัวนี้มันจะใหญ่หน่อย มันจะตัวเล็กแบบ ประมาณประมาณไอ้สีสีสีเขียวๆอันเดียวกันเลยอ่ะ
อ่ารู้สึกยังไงได้เจอหิ่งห้อยครั้งแรก
ก็ ก็รู้สึกดีใจนะเพราะว่า ชีด้าไม่เคยเห็นหิ่งห้อย
ไม่เคยเจอ
ต้องใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า
นึกว่าหูแว่วมั้ง
มา อ่าวันนี้ Cheetah มาขึ้นเรือที่ท่าเรือพรประภาไปดูหิ่งห้อยเป็นการเห็นหิ่งห้อยครั้งแรก อธิบายความรู้สึกและอธิบายหิ่งห้อยนิดนึงว่าหิ่งห้อยเนี่ยเป็นยังไงบางคนไม่เคยเห็น
ก็ความรู้สึกก็ดีใจเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นหิ่งห้อยมันก็ต้องแปลกอยู่แล้วเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับชีวิต
รู้สึกว่าเป็นสัตว์ที่เราไม่เคยเห็น
ใช่
ตัวมันเป็นยังไง
มันเล็กเล็กแบบโอ้ my god เล็กมากๆอะ
เล็กเหมือนใหญ่กว่ายุงหน่อยนะเพราะว่า
โอ้คิดว่าเท่าเท่ายุงแค่ตรงตัวมันอะอาจจะไม่ได้รีบขนาดเข็มขนาด
อ่าอ่า อ่าแล้วก็อ่าป๊าป๊าลองจับเพราะว่าพี่เขาบอกว่าจับได้ป๊าก็จับเสร็จปุ๊บแล้วยื่นให้
ชีด้าก็ลอง
Cheetah รู้สึกยังไงตอนนั้นตอนที่มันมา
มันก็รู้สึกกลัวๆนะว่ากลัวอะไรแบบมันจะจั๊กจี้หรือมันจะอะไรสักอย่าง
ใช่
แต่มันใจจริงๆมันไม่จั๊กจี้อะไรเลยแล้วมันมีความรู้สึกอะไรใดๆทั้งสิ้น
มันเหมือนเบามากไหม
เออ
เหมือนเหมือนเหมือนมันกึ่งกึ่งว่าเดินกึ่งบินได้
เออแต่มันไม่มีน้ำหนักเลยไม่มีแบบแม้แต่ความรู้สึกว่ามันเดินอ่ะ
ลอยลอย
เออ
นะ
แล้วก็มีแสง
อ่ามีแสงอันนี้แปลกแปลกมีแสงนะ
ใช่แล้วก็เวลาบินอ่ะเอ้ยระวังรถ
อ่าหลายคนเนี่ยอาจจะเห็นหิ่งห้อยแต่ไม่ได้จับอ่า Cheetah ได้จับด้วยเพราะฉะนั้น
ใช่
Cheetah ก็น่าจะอธิบายความรู้สึกให้หลายๆคนที่
อืม
แต่เราปล่อยกลับไปนะเราไม่ได้จับกลับมาใช่ไหมอ่า
เออเออไม่ได้จับกลับมา
อ่าเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยหิ่งห้อยมันตัวเบามากแล้วมันพร้อมบินด้วยใช่ไหม
ใช่เบาเบาเบาแบบมากๆเบาแบบไม่มีความรู้สึกแม้แต่มันเดิน
ตลอด แล้วกำกำมันก็เหมือนมีหลอดไฟอยู่ในมือนะเล็กๆบินบิน
เออ